เกาะลันเตาเป็นเกาะที่ใหญ่มากที่สุดแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดของเกาะฮ่องกงนะครับเป็นเกาะที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามมากๆมีป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีชายหาดที่งดงามและเกาะลันเตาเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวของฮ่องกงที่ตั้งอยู่หลายแห่งมากๆเลยนะครับอาทิเช่นหมู่บ้านวัฒนธรรมนอนปิงฮ่องกงดิสนีย์แลนด์และอื่นๆอีกเพียบเลยแต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของการมาเที่ยวที่เกาะลันเตานั่นก็คือการนั่งกระเช้านอนปิงไปนมัสการพระใหญ่เทียนถานพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองนะครับทุกคนและใน อี พี นี้นะครับของพวกเราไปjourneyมาเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกระเช้านอนปิงสามร้อยหกสิบองศาและการขึ้นไปนมัสการพระใหญ่เทียนถานพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรเนื้อคู่กันที่วัดหวังต้าเซียนวัดชื่อดังและไปขอพรสายมูช่วยในเรื่องการค้าขายธุรกิจนำเข้าส่งออกกันที่วัดเจ้าแม่ทับทิม อี พี นี้จะสนุกแค่ไหนนะครับตามพวกเราไปjourneyมามาเลยครับทุกคน อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันสุดท้ายในการเดินทางทริปแสวงบุญนะครับ
อ่าแม่บอกต้องเอาเงินทองเต็มถังกลับบ้าน
เอาเงินถังกลับบ้านเอาบุญกลับบ้าน อ่ะเดี๋ยวเราขนกระเป๋านะครับลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวไปรอรถกันเช้านี้ ทัวร์จะพาเราไปกิน ติ่มซำอีกแล้วนะฮะ
ใช่ อาหารเช้าก็มีแต่โจ๊กกับติ่มซำนะแม่
แม่ก็พูดไป
ยังได้อยู่ไหมแม่โจ๊กกับติ่มซำ อ่าแม่บอกดีที่สุดอ่า
ดีที่สุดเออ หลังเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์จากโรงแรมนะครับพวกเราก็นั่งรถไปกันที่ถนนนาธานโรดนะเพื่อไปกินอาหารเช้ากันนะครับที่ร้านอาหาร Golden Federal Restaurant นะครับ Golden Federal Restaurant นะครับเป็นร้านอาหารที่ตอนเช้าๆเนี่ยเขาเปิดขายเป็นติ่มซำนึ่งนะครับซึ่งเขาจะนึ่งกันแบบสดๆเลยนะครับไม่มีการนึ่งค้างไว้แล้วไปชี้จิ้มอะไรแบบนั้นนะครับถือว่าเป็นร้านติ่มซำร้านที่สองของทริปนี้ของพวกเรานะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เสิร์ฟทุกอย่างแทบจะเหมือนร้านแรกเมื่อวานเลยที่เราไปกินมานะส่วนตัวแล้วนะผมว่าร้านนี้เนี่ยก็อร่อยได้มาตรฐานของการกินร้านอาหารที่พวกติ่มซำที่ฮ่องกงนะแต่คุณแม่นักชิมของผมเนี่ยเขาบอกว่าร้าน Majesty Chinese Restaurant เมื่อวานนั้นนะครับอร่อยกว่าร้านนี้นะครับแล้วแต่คนนะครับตรงนี้เนี่ยแม่เขาบอกว่าร้านเมื่อวานอร่อยกว่าลูกอะไรอย่างนี้นะพวกเราเนี่ยนั่งกินโจ๊กแล้วก็ติ่มซำแล้วก็กาแฟกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยทีเดียวนะครับก็ได้เวลาที่จะไปเที่ยวกันต่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางไกด์แล้วก็ทัวร์เนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ได้เร่งรีบอะไรมากนะครับโดยโปรแกรมของวันนี้ของพวกเรานะครับจะไปกันที่วัดชื่อดังของการมาเที่ยวฮ่องกงของชาวไทยเลยทีเดียวนั่นก็คือวัดที่ชื่อว่าวัดหวังต้าเซียนนั่นเองครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดหวังต้าเซียนเพื่อนๆวัดดังอีกแล้ว
นึกว่ามีคอนเสิร์ตอะนะครับนะวันนี้โอ้โหคนเยอะมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
เยอะมาก ใช
คน่ท้องถิ่นหรือว่าคนฮ่องกงเองก็มาไหว้พระกันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ที่วัดแห่งนี้เพื่อนๆ ไกด์บอกแล้วว่าขอเรื่องเดียวเลย ก็คือเรื่อง
สุขภา
สุขภ กอ่าให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะประมาณนี้
มา เหมาะมากเหมาะกับแม่แม่พ่อพ่อของเรามากนะแล้วก็เหมาะกับผมด้วยนะจะได้ขอเรื่องเบาหวานนะ
อ่าใช่ อ่าเดี๋ยวก๊อฟก็จะขอให้แม่ของก๊อฟแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะไปะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะอ่าไป
วัดหวังต้าเซียนนะครับเป็นวัดที่ได้รับความนิยมเนี่ยสูงสุดของเกาะฮ่องกงแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่เลยทีเดียวนะครับชื่อจริงๆนะชื่อว่าวัดหวังไทซินนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาไหว้ขอพรในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การแก้ปีชงแต่ภายในวัดเนี่ยก็มีจุดต่างๆให้เราไหว้ขอพรกันมากมายเลยทีเดียวนะครับวัดหวังต้าเซียนเนี่ยตั้งอยู่ที่ฝั่งเกาลูนมาถึงวัดเนี่ยก็มีที่จอดรถที่จอดรถบัสอย่างดีเลยนะครับเราก็เดินชิลๆกันไปที่วัดนะวันนี้มีบันไดเลื่อนด้วยเดี๋ยวเราจะเดินบันไดเลื่อนไปที่นักษัตริย์นะครับ
กษัตริย์
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้นักษัตริย์ตามที่เราเกิดกันอ่า
เกิดอ่า
เมื่อกี้นะเรามีการก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาที่นี่ก็จะมีอ่าปี่เซีย
มีบันไดเลื่อน ไหว้เจ้า อ่าอ่า
ที่เป็นมังกรอยู่ก็อย่าลืมไปเขาเรียกอะไรนะ
ลูบๆค
รูปหัวมังกร
ลำๆขอเงินขอทองนะ
อ่าของเงินขอทองนะเมื่อกี้นะครับ
อ่ะ ตามที่น้องบอสเล่าให้เราฟังก็คือปี่เซียะเนี่ยเป็นรูปของมังกร
อ่ามังกรแล้วก็เป็นปีเสียเนี่ยฮ่องเต้
องค์ที่เก้าเนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงของฮ่องเต้อ่ะ
ต่างๆชอบจะเลี้ยง ไม่มีทวารไม่มีรูขับถ่ายกินเงินอย่างเดียว
กินเงินเป็นอาหารชอบกินเงินนะ
หลังจากเข้ามาในวัดแล้วนะครับก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับเราก็จะมาเจอกับเทพนักษัตริย์ทั้งหลายนะครับเราก็ไหว้ขอพรตามองค์เทพปีเกิดของเราตามอัธยาศัยนะครับจากนั้นเนี่ยไกด์ก็นำเราทำพิธีไหว้กันที่ตรงนั้นนะครับตรงหน้านักษัตริย์นั่นเลยนะครับเป็นการไหว้เจ้าพ่อหวังต้าเซียนหลักเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะไหว้ฟ้าดินกันก่อนนะครับตามหลักเลยแล้วก็หันมาไหว้เจ้าพ่อนะครับการที่ไกด์ทำพิธีกันตรงนี้นั่นก็เพราะว่านะครับถ้าเราขึ้นไปด้านบนนะครับพื้นที่เนี่ยก็จะน้อยมากๆแล้วคนเนี่ยก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่สามารถทำพิธีได้นะครับท่านหวังต้าเซียนเนี่ยเป็นใครนะครับทำไมเราถึงต้องมาไหว้ขอพรในเรื่องสุขภาพนะครับตามตำนานเนี่ยเล่าว่าท่านเนี่ยเป็นเต่าทองคำนะครับที่นั่งอยู่หน้าบัลลังก์ขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะเต่าทองคำเนี่ยเห็นเมืองมนุษย์เนี่ยแห้งแล้งนะครับปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นก็เลยตัดสินใจนะครับไปแอบเปิดแม่น้ำสวรรค์นะครับให้ไหลมายังโลกมนุษย์เพื่อช่วยเหลือชาวไร่ชาวนานะครับจากนั้นเนี่ยก็เลยถูกท่านเง็กเซียนเนี่ยลงโทษนะครับเพราะว่าไปแอบเปิดแม่น้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตลงโทษให้เกิดมาเป็นชาวบ้านธรรมดานะเป็นคนเลี้ยงแกะคนหนึ่งในประเทศจีนนะครับพอท่านอายุได้สิบห้าปีนะครับก็บังเอิญไปเจอกับนักพจน์ท่านหนึ่งนะครับได้สอนวิชาให้นะครับได้ร่ำเรียนมาเป็นวิชาปรุงยาสมุนไพรนะครับจากนั้นเนี่ยท่านก็ร่ำเรียนแล้วก็บำเพ็ญวิชาต่างๆนะครับเรียนรู้วิชาต่างๆไปถึงสี่สิบปีจนชำนาญในด้านการใช้ยานะครับท่านก็ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากต่างๆที่เป็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับจนเป็นที่เลื่องลือนับถือของชาวบ้านโดยทั่วไปนะครับท่านก็ช่วยไปเรื่อยอะไรแบบนั้นแหละภายหลังเนี่ยก็ได้บรรลุธรรมนะครับแล้วก็สำเร็จกลายเป็นเซียนครับเพื่อนๆชาวบ้านก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะสร้างศาลขึ้นเพื่อเป็นการบูชาแล้วก็กราบไหว้แล้วก็รำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับนะทรงพระโพธิสัตว์เป็นการขอเรื่องของความเมตตาให้คนเมตตาเราอะไรอย่างงี้นะหัวหน้างานอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่าลูกค้า
ในจุดที่สามนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาสักการะพระมาลัย ในจุดนี้ไกด์ก็แนะนำแล้วว่าให้เราขอประทานพรให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเลยเนาะของตัวเราให้เขาอะหลุดพ้นเคราะห์กรรมทั้งหลายแหละให้เขาแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้เนาะ
อา ไม่ได้ขอให้เรานะครับไม่ได้ขอให้เราแบบหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะ
อ่ะ ไม่ได้ขอให้เรา
แต่หมายถึงว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขามีความสุข
ใช่ ให้เขาหลุดพ้นอ่ะพอเขาหลุดพ้นปุ๊บตัวเราเองเราก็จะแบบ
เขาจะได้หลุดพ้นของเขา อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะได้สบายใจ
อ่าประมาณนั้นนะคะอ่ะ
นะครับอา
เดี๋ยวไปกันต่อ <chuckles> ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันอย่าไปดูกันต่อเพื่อนๆ
ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รวดเร็วว่องไวนะเพื่อน
ใช่ใช่
ๆ อย่างเงี้ยตอนนี้เราฝากแม่ไว้กับครอบครัวหนึ่งอยู่นะ
<chuckles> เราดูแม่ไม่ทันตอนนี้
ต้องบอกงี้เขาก็ การมาเที่ยวกับทัวร์นี่ก็สนุกอะ ได้เพื่อนได้อะไรฝูง พ่อแม่ก็ได้เพื่อนได้อะไรกันเยอะแยะไปหมด
ใช่ แล้วการที่เพื่อนๆพาแบบคุณแม่คุณพ่อคุณตาคุณยายมาอย่างเงี้ยบางทีแบบว่ามีเพื่อนมีแก๊งเนาะแล้วก็แบบมีคนช่วยดูแลคุณแม่ด้วย entertain คุณแม่
อาใช่ครับ
หรือบางทีอาจจะฝากไว้กับไกด์เนาะให้เขาช่วยดูแลในบางทีที่เราแบบทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะไปะในจุดนี้นะคะก็คือองค์กงจื้อจะขอเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาเหมาะกับใครที่มีลูกหรือกำลังจะเข้าโรงเข้าเรียนอะไรอย่างนี้เนาะขอให้เขามีสติปัญญาที่ดีฉลาดมีไหวพริบประมาณนี้นะคะอ่ะไป
ครับผม ณ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ซุ้มที่เรียกว่าฮอตฮิตมาก ๆ สำหรับคนไทยนะ เวลาคนไทยมานี่จ้องจะมาที่นี่ก่อนกันเลย
โอ้
นั่นก็คือ
ไม่ใช่แค่คนไทยนะ
อา
ท่วมท้นนะบอกเลยอ่ะตรงนี้ก็คือองค์จันทราหรือเทพจันทรานั่นเองนะคะ
อา หรือที่เรียกกันว่าองค์
หยุดโหลภาษาจีนนะถ้าผิดเพี้ยนยังไงก็อย่าโกรธกันเลยนะอ่ะ
อา จ้ะ องค์นี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการขอความร
หรือัขอคู่ครองนั่นเองสำหรับใครที่ยังเป็นโสดอยู่ใครที่อยากได้แฟนนะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สามารถมาขอได้ตรงนี้นะคะ
ก อืม อา โดยที่วิธีการขอเนี่ยก็คือ
ไปรับด้ายแดงมาแล้วเขาก็จะมีวิธีว่าเพื่อนๆจะต้องทำมือยังไงเขาจะมีรูปบอกเลยพอเพื่อนๆทำมือขอพรเสร็จเรียบร้อยอยากได้แฟนผู้ชายเพื่อนๆก็เดินไปขอที่องค์องค์รูปปั้นผู้ชายอยากได้แฟนผู้หญิงเพื่อนๆก็เดินไปขอที่รูปปั้นผู้หญิงนะคะอ่ะ
อืม ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกัน
ไปดูบรรยากาศเดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเขาขอกันยังไงเนาะ
กระซิบว่าเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้วจำไม่ได้แล้วจำปีแน่นอนไม่ได้ก๊อฟก็เคยมาขอตรงนี้แหละ
อา เพื่อน ๆ ก็ดูผลแล้วกัน ได้ผมมานั่นแหละ คุ้มไม่คุ้มก็คิดเอาแล้ว
<laughs>
กัน
อ่ะไปดูกันปะจริงๆจริงๆอันนี้พูดจริง
<laughs> อยู่นะเนี่ย เธอได้ฉันมาเนี่ย แหม บอกเลยนะ โอ้โฮ ของดี ของดีเกรดเอ
<laughs> พูดไม่ออกอึ้งอยู่อึ้งอยู่
<laughs>
<chuckles> อ่ะตรงนี้ไกด์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีแฟนสมหวังแล้วอะไรแล้วก็ก็ไม่อ่าไม่ต้องเนาะอ่าอันนี้ให้คนโสดให้คนโสด
อย่ามา อย่ามา อย่ามาอย่ามา อย่ามาเขาไม่ให้เขาเขาไม่ให้ เขาไม่ให้
อ่า
อา นั่นป้ายที่เขาบอกว่าทำ
เธออะ ไม่ต้องมาขอคนที่สองคนที่สามนะบอกเลย <chuckles> อ่านี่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 ตอนนั้นฉันมาเรียนรู้อยู่ตั้งนานงง
โอ๊ย จะมาตีอะไรล่ะ นู่นน่ะตรงนู้นป้าย อ่าวิธีทำนิ้วนู่นนี่นั่นนะ เขาก็ทำกัน
แล้วก็
อย่าทำสิ ห้ามสิ
ไม่ใช่สอนเพื่อนๆสอนเพื่อนๆ
ห้ามสิ เดี๋ยวตี เดี๋ยวตี อ๋อสอน
เอางงเลยไหมเธออะ
เออนั่นแหละ ก็ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าป้ายแล้วกันนะ
อ่ะไปถ่ายเธอไปถ่ายนิ้วให้เพื่อนดูเลย
เออ ป้ายว่าทำนิ้วยังไง อะไรยังไงนะครับ ประมาณนั้นนะ ตรงนี้ ตรงนี้
มาอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะ ที่นี่เห็นไกด์บอกว่าจะมีเทพเจ้าไฉชิงเอี้ยะปางลืมตารับทรัพย์นะจ๊ะ
รับทรัพย์รับทรัพย์เฮงเฮงเฮงทุกคนจ้า
อ่า เดี๋ยวเราจะมารับทรัพย์กันและยังไม่พอนะที่นี่ยังมีเจ้าแม่กวนอิมปางขอที่ดินซึ่งไม่ใช่เฉพาะที่ดินนะตรงนี้สามารถไทยทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกการเดินทางเนาะสามารถมาขอที่นี่ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันปะ
วัดเจ้าแม่ทับทิมชินหัวนะครับหรือว่าชินหัว Temple นะครับเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็สำคัญอีกวัดหนึ่งของเกาะฮ่องกงเลยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเกาะฮ่องกงเป็นเพียงแค่หมู่บ้านชาวประมงนะครับซึ่งก็จะนับถือเจ้าแม่ทับทิมนะครับเพราะว่าเจ้าแม่ทับทิมท่านเป็นเหมือนเทพีแห่งท้องทะเลนะครับมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยจะมีวัดเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยกระจายอยู่หลายสิบวัดเลยทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆถ้าตัดในเรื่องของการขอพรสายมูอะไรออกไปนะครับวัดเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นวัดที่สวยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมนะครับเป็นแบบจีนแท้ๆเลยนะครับเพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเลยนะเมื่อเรามองไปที่ด้านบนเพดานนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นที่เป็นโคมไฟนะครับเป็นโคมธูปเป็นโคมเทียนเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันกระทบกับแสงเนี่ยมันก็สวยมากๆการที่เรามาที่วัดเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมาขอในเรื่องของการค้าขายธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับมาไหว้เทพเจ้าไต่สิงเอียะนะครับปางลืมตารับทรัพย์ไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางขอที่ดินนะครับแล้วก็ไหว้เจ้าแม่ฟ้าฝันนะครับเกี่ยวกับการขายสกินแคร์เครื่องสำอางอาหารเสริมอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเพื่อนๆมาที่เนี่ยก็เลือกเอาได้เลยนะครับว่าจะไหว้อะไรตรงไหนนะครับ
อ่ะเพื่อนๆพอเราเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องสักการะเจ้าแม่ทับทิมก่อนเนาะ
ซึ่งเป็นประธานของอ่าศาลเจ้าแม่นี้เนาะอ่า
อ่ะเป็นประธานของที่นี่ อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาเดินมาข้างๆเลยจะเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
อืม
ปางเปิดตารับทรัพย์ที่อ่าก๊อฟเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเดินเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ท่านเลยนะคะ หลังจากเราไหว้เจ้าแม่ทับทิมเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เดินออกมาข้างๆกันนิดเดียวเลยก็จะมาเจอองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะองค์นี้จะเป็นปางขอที่ดินใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอสังหาอยากซื้ออยากขายที่ดินนะก็คือให้มาขอท่านเลยโดยวิธีการก็คือให้มาขอณจุดนี้ตรงตรงแท่นตรงนี้นะคะแล้วบอกกล่าวเกี่ยวกับที่ดินที่เราต้องการซื้อขายอ่ะ
อยากจะซื้ออยากขายอ่ะโอเค
แล้วคนที่นี่เขาจะมีความเชื่อกันว่าเขาก็จะเอาอ่าขี้เถ้า
อ่าใช่ครับขี้เถ้าของธูปอะครับ
อ่ะเขาก็จะเอาขี้เถ้าเนี้ยไปโรยในที่ดินที่เราอยากซื้อหรืออยากขายประมาณนั้นหรือเอาไปโรยที่บ้านเพื่อให้ท่านน่ะปกปักคุ้มครองปกป้องเรานะคะอ่ะตรงนี้เลยนะจ๊ะ
หลังจากขอพรจากวัดเจ้าแม่กวนอิมเสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับวันนี้เนี่ยทัวร์จะไม่ได้พาเราไปทานอาหารใดๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทางทัวร์เนี่ยเขาจะพาเรามุ่งไปที่เกาะลันเตากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเกาะลันเตานะครับก็จะถือเป็นสถานที่เที่ยวที่สุดท้ายนะครับของพวกเราในทริปนี้นะครับและยังเป็นสถานที่เที่ยวที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นที่สุดในทริปนี้และยังให้เวลามากที่สุดในทริปนี้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือการขึ้นไปนั่งกระเช้าลอยฟ้าสายคู่นะครับเพื่อไปนมัสการพระใหญ่เทียนถานนั่นเองโดยเราเนี่ยนั่งรถจากวัดเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยมาที่ซิตี้เกตนะครับซึ่งซิตี้เกตเนี่ยก็คือจุดขึ้นกระเช้าลอยฟ้านั่นเองนะครับใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับมาถึงตอนบ่ายโมงตรงนะครับไกด์เนี่ยจะให้เวลาพวกเราเที่ยวในละแวกนี้นะครับถึง ห้า ชั่วโมงทีเดียว แล้วก็จะนัดกันเจอกันที่ซิตี้เกตตอน หกโมงเย็นซิตี้เกตเนี่ยคืออะไรซิตี้เกตเป็นห้าง outlet ขนาดใหญ่แล้วก็หรูหรามากๆนะครับมีของแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยขายเยอะมากๆเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยใครจะสละสิทธิ์ไม่ขึ้นกระเช้าก็ได้นะครับจะไปลุยช้อปปิ้งอย่างเดียวก็ไม่ว่ากันนะย้ำว่าซิตี้เกตเนี่ยของน่าซื้อโคตรๆเลยนะครับเพื่อนๆต่างจาก outlet บ้านเราแบบลิบลับฟ้ากับเหวเลยครับไม่ต้องมาเปรียบเทียบกันเลยเลยทีเดียวดีกว่ามากๆเลยละครับส่วนใครที่อยากนมัสการพระใหญ่อย่างผมและคุณแม่เนี่ยก็เดินตามไกด์เข้าไปนะครับ
ตอนนี้เราได้ตั๋วกันมาแล้วนะครับสำหรับการขึ้น
อ่ะ นี่ กระเช้านองปิงของเรา
กระเช้าไปพระใหญ่นะฮะ
อ่า โดยกระเช้าที่นี่เพื่อนๆระยะทางอยู่ประมาณที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร นั่งกันประมาณสัก ยี่สิบห้า นาทีนะ
ถือเป็น
ไกด์บอกว่าเราจะไต่เขาขึ้นไปหกลูกไปขึ้นลูกที่เจ็ด
และนี่นะครับถือเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในเอเชียนะฮะ
อ่ากระเช้าสองสายเนอะที่นี่สองสายนะ
อ่ะต้องบอกว่าเป็นกระเช้าสองสายอ่ะ
ก๊อฟเคยมานั่งแล้ว แต่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพื่อน
คุณแม่ตื่นเต้นไหมคะคุณแม่
ๆอ่า แม่ครั้งแรก
เฉยๆแม่บอกเฉยๆ
เอ๊ะเฉยๆดูคนสิ อุ้ยตอนนั้นที่ก๊อฟมาคนมหาศาลกว่านี้เยอะเลย
โอ้ เรื่องการซื้อตั๋วอันนี้คือเราบอกว่าเราไม่รู้นะฮะเพราะว่าเราได้ตั๋วมาจากไกด์ทั้งหมดเลยไกด์ไกด์ไกด์
มันมี ใช่ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อเองเพื่อนๆจองผ่านอันนี้ได้เลย ครุกครุกอันเนี้ย จองพวก
อ๋อนี่เขารอซื้อตั๋วกันแล้วเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยซื้อตั๋วกันนะฮะ
ตั๋วรถอะไรพวกนี้ใช่ คือเนี่ยเราต้องไปต่อถึงได้บอกให้ไปดูข้างใน
อ๋อโอเค
คนต่อคิวเยอะมากดู เอ้ยอันนี้น้อยแล้ว อุ้ยตอนก็มาคือเต็มแบบพึบเลยนะตรงเนี้ย
อ่ะไป
ไปจ้า พาแม่ไปไหว้พระใหญ่
กระเช้านอนปิงนะครับมีความยาว ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับถือเป็นกระเช้าแบบสายคู่ที่ยาวที่สุดในเอเชียแล้วนะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยกับกระเช้าที่เวียดนามที่บันฮิลเนี่ยบันฮิลนะครับยาว ห้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ไกลกว่ากันมากนะครับตัวกระเช้าเนี่ยปัจจุบันนะครับมีด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับหนึ่งก็คือแบบ standard เป็นแบบที่เรากำลังจะนั่งนั่นแหละนะครับส่วนแบบที่สองก็จะเป็นแบบคริสตัลนะครับซึ่งแบบคริสตัลเนี่ยจะต่างจากแบบ standard ตรงที่พื้นของแบบคริสตัลเนี่ยจะเป็นแบบพื้นใสนะครับเราจะสามารถเห็นวิวด้านล่างนะครับตรงที่เราวางเท้าได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับนั่งแล้วก็เสียวเท้านะครับแบบนั้นเนาะแล้วก็แบบที่สามแบบใหม่นะครับน่ากลัวกว่าเดิมคือเป็นกระเช้าคริสตัลแบบทั้งหลังเลยนะครับใส หมดเลยขึ้นไปนั่งเนี่ยแบบเหมือนตัวลอยอยู่อะไรแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับใครที่อยากจะนั่งแบบอื่นๆเนี่ยเราสามารถอัปเกรดตั๋วของเราได้นะครับแต่จะต้องเป็นขากลับเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพวกเราเนี่ยใช้เวลาอยู่ในกระเช้าประมาณ สามสิบ นาทีกว่าๆนะครับในกระเช้าเนี่ยพวกเราก็จะหมดเวลาไปกับการถ่ายรูปเล่นนะครับเพื่ออวดโซเชียลเรียกว่าแบบยังถ่ายรูปกันไม่จุใจเลยเผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็มาถึงปลายทางกระเช้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เราถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะ คุณแม่บอกว่า
ชิ
ง่ายมาก
ลๆอ่า
อ่ะ เราก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันขออนุญาตเพื่อนๆเปรียบเทียบนะครับนะกับสามสถานที่ เช่นบันนี่ฮิล
อ่า
แล้วก็ซาปาก็ต้องบอกว่าที่นี่รู้สึก
สปา
ถึงความปลอดภัยที่สุดเลย แล้วก็ค่อนข้างชิล
ด้วยความที่มันเป็นสายอ่าสองซิงไอ้สองสองสลิงสองเส้น
สองสลิงแล้วก็หลายสถานีสถานีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะนะแล้วก็เหมือนจะค่อยๆไต่ระดับแบบไม่ค่อยได้สูงเท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่แล้วก็เออไม่เร็วด้วยใช่นะก็เลยค่อนข้างสบาย
อ่า ใช่ มาเรื่อยๆอ่า ก็เดี๋ยวตอนนี้เราเป็นชุดแรกที่ได้ขึ้นมาเนอะก็เดี๋ยวมารอคณะคนอื่นๆก่อนเพื่อจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่พร้อมกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะระหว่างรอ
พระใหญ่เทียนถานนะครับหรือที่เราเรียกติดปากกันว่าองค์พระใหญ่นะครับสร้างเสร็จเนี่ยเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หรือประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับองค์พระใหญ่เนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์นั่งแบบปางสมาธิทำด้วยทองสำริดทั้งหมดเลยนะครับมีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดความสูงถึง สามสิบสี่ เมตรนะครับนับเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวปัจจุบันก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าองค์พระใหญ่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเกาะฮ่องกงและรอบๆองค์พระใหญ่เนี่ยก็ยังมีหมู่บ้านนอนปิงที่สวยงามที่สร้างเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวแล้วก็ซื้อของฝากรวมถึงทานอาหารกันด้วยนะครับบนนั้นจะประกอบไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่ร้านกาแฟโรงหนังขนาดเล็กที่ฉายประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าอีกต่างหากนะ หลังจากที่เรานั่งกระเช้าขึ้นมานะครับพอมาถึงที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเรามาเที่ยวที่วัดเลยนะครับทุกคนเหมือนเราเนี่ยมาเที่ยวสวนสนุกมากกว่านะครับเพราะว่ามีทั้ง souvenir นะครับร้านค้าขายของที่ระลึกแล้วก็ร้านอาหารใหญ่ๆอย่างสตาร์บัคร้านเบอร์เกอร์ร้านราเมงร้านพิซซ่าเนี่ยเพียบเลยนะครับเต็มไปหมดเลยการตกแต่งของข้างบนเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับดูทันสมัยมากๆเลยนะครับแต่เมื่อเราผ่านซุ้มประตูใหญ่ที่ชื่อว่าโปริงมานิเซรีนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยนะครับเพื่อนๆวิวต่างๆที่เรากำลังเดินอยู่นะครับเหมือนเดินขึ้นสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับทุกคนเมฆหมอกที่คลุมภูเขาทั้งลูกอยู่ให้เราเห็นนะครับแล้วก็เป็น background ให้กับพระใหญ่เนี่ยดูขลังแล้วก็ดูสวยงามเกินธรรมชาติจริงๆมากๆ
โอ
โอ้โหดูเมฆเดี๋ยว้แม่
เมฆบังหมดแล้วอ่ะดูดิ
เห็นไหม เขาเข้าใจทำเนาะพูดตรงๆนะแบบบอกเลยว่าโอ้โห สุดยอดเลย ข้างบนนี่ก็สวนสนุกย่อมๆแต่เป็นสวนสนุกที่เกี่ยวกับแบบ
<chuckles>
พระเจ้านะ
อ่าใช่อ่าด้วยตรงเนี้ยฮวงจุ้ยดีแล้วก็ ท่านอยู่ที่สูงท่านก็จะอยู่ใกล้สวรรค์อ่า
ใกล้สวรรค์นะฮะดูเดี๋ยวผมเหมือนสวรรค์เลย
ใช่แต่สวยจริงๆตอนนี้
ดูมงมุมเองเนี่ย
อากาศวันนี้เนี่ยก็เย็นสบายนะครับถึงแม้จะเป็นเวลาบ่ายโมงก็ตามนะครับและความเย็นสบายอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนอกจากมันจะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกสบายแล้วเนี่ยคือมันยังทำให้เราเนี่ยอยากเดินไปสักการะไหว้พระหรือทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สายบุญสายมูมันก็สนุกในการทำกิจกรรมแบบนี้ได้ทุกคนเลยนะพอเราขึ้นมาบนนี้นะครับถึงแม้ทัวร์และไกด์เนี่ยจะปล่อยฟรีพวกเราถึงห้าชั่วโมงนะครับเพื่อนๆแต่ในช่วงแรกเนี่ยที่เราขึ้นมาที่บนพระใหญ่เนี่ยทางไกด์พี่เมย์ไกด์สายมูของพวกเราเนี่ยก็อยากให้พวกเราเนี่ยเดินตามเขานะครับไปทำพิธีไหว้พร้อมๆกันซะก่อนนะครับซึ่งการทำพิธีไหว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ลานพิธีด้านหน้าพระใหญ่นั่นเองนะครับแต่จะอยู่ส่วนข้างล่างนะครับไม่ได้เดินบันไดขึ้นไปข้างบนนะหลังทำพิธีส่วนรวมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไกด์ก็จะปล่อยพวกเราเนี่ยต่อแถวนะครับทำพิธีไหว้ขอพรกันจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดของการขอพรนะครับซึ่งมันจะเป็นวงกลมเล็กๆอยู่ตรงกลางลานนะครับเพื่อนๆเสมือนเป็นจุดรับพลังนะครับที่ดีที่สุดของจุดนี้เลยนะครับซึ่งวิธีขอพรที่ถูกต้องนะครับคือการให้เราเนี่ยเปล่งเสียงออกมาดังๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องอายนะบอกมาเลยว่าขออะไรนะครับตะโกนออกไปดังๆเลยเพราะว่าตรงนี้เขามีความเชื่อกันว่านะครับจุดจุดนี้แหละคือจะเป็นจุดที่มีเสียงสะท้อนก้องดังไปถึงสวรรค์นะครับการที่เราพูดดังๆแบบนั้นเนี่ยจะทำให้พรของเราเนี่ยดังไปถึงสวรรค์นั่นเองนะครับคนฮ่องกงนะครับมีความเชื่อว่าหากเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับเราจะต้องจุดธูปด้วยนะครับเป็นการใช้ควันธูปในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งควันธูปนะครับก็จะนำคำอธิษฐานหรือว่าคำขอพรของเราเนี่ยส่งไปยังเทพเจ้าบนสูงสวรรค์นั่นเองและเมื่อเราขอพรใดๆหากยังไม่ได้จุดธูปก็ถือว่ายังไม่สำเร็จดีนะครับคำขอพรก็อาจจะส่งไปไม่ถึงการไหว้พระใหญ่ก็เช่นกันนะครับหลังจากที่ขอพรตรงจุดที่ดีที่สุดตรงจุดตรงฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจุดธูปกันตรงที่ด้านหลังกันอีกนะครับเพื่อนๆซึ่งหากใครที่ไม่ได้พกธูปมานะครับแถวนั้นเนี่ยเขาก็มีขายให้นะธูปจะเล็กจะใหญ่ก็ตามกำลังเงินในกระเป๋ากันเลยนะครับ
หลังจากที่ตอนนี้นะเราขอพรเนาะ
ที่องค์พระใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ที่องค์พระใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา จุดธูปนะเพื่อขอพรตรงนี้อีกทีหนึ่งอยากจะให้ดูหูตรงนี้นี่เสียงปุ๊บปุ๊บพับตรงนี้นะเป็นเสียงมาจากลมแล้วก็เนี่ยเขาเรียกอะไรตรงนี้อะไร
อา เออ ลมดีมาก โคมเปล่า?
โคมไฟเนาะ
อา เป็นโคม
นี่เราต้องไปซื้อเทียนธูปนะครับมาก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาธูปใหญ่ธูปเล็ก
อา <chuckles> ไม่ได้เอามา <chuckles>
ไม่ได้เอามาแม่ต้องไปซื้อให้แม่จุดธูปใหญ่สักสักรอบนึงนะจะได้ถ่ายรูปนะจะได้ถึงสวรรค์นะเอาตรงนี้แหละนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อธูปให้คุณแม่จุดกันเลย
อ้อ เอาไหม ไป
ถือไหวป่ะไม่รู้
จริง ๆ เมื่อกี้อะไกด์แนะนำแบบนี้เพื่อน ๆ
เออ
ไกด์บอกว่าถ้าซื้อธูปในเนี้ยจะราคาสูงกว่าตรงโซนหน้าพระใหญ่
อ๋อ
ตรงลานหน้าพระใหญ่เหมือนเป็นคนไทยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าจะถูกกว่าเหรออ๋อเหรอ
จะถูกกว่าข้างในนี้นะถ้าเพื่อนๆมานะ
อ่ะ
ประมาณนี้
หลังไหว้พระใหญ่กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราก็เดินเล่นถ่ายรูปกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็ไปแวะหาข้าวทานกันนะครับเป็นราเมงร้านหนึ่งนะครับอร่อยอร่อยนะครับชื่อว่าร้านมัตสึสกะเอ็กเพรสนะครับไกด์ในทริปนี้เขาแนะนำเรามาว่าร้านเนี่ยอร่อยสุดแล้วนะบนนี้เนี่ยแล้วก็สะดวกด้วยนะครับให้เรากินกันตรงนี้ก่อนที่เราจะลงกันซะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรานั่งกระเช้าลงไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปหาทานกันที่ซิตี้เกตเนี่ยคนก็จะเยอะมากๆนะครับไอตอนนั้นเนี่ยผมฟังไกด์แล้วผมก็นึกไม่ออกนะว่าคนมันจะเยอะขนาดไหนนะครับแต่ก็เชื่อไกด์ไปก่อนพวกเราก็เลยทานกันที่มัตสึสกะเอ็กเพรสนะครับก็อร่อยดีครับตามที่ไกด์ว่าเลยผม confirm ได้อร่อยจริงๆนะหลังกินเสร็จเนี่ยพวกเราก็รีบลงจากหมู่บ้านนอนปิงกันนะครับเพื่อนๆก็ไปอัปเกรดตั๋วขาลงกันใหม่นะครับให้กระเช้าของพวกเราเนี่ยเป็นกระเช้าแบบคริสตัลนะครับเสียไปเพิ่มคนละประมาณสามสิบเหรียญนะครับสามคนก็เก้าสิบเหรียญเพื่อให้ได้ถ่ายรูปเก๋ๆกับพื้นใสๆก็แค่นั้นแหละนะฮะแต่เวลาพอขึ้นไปนั่งกระเช้าจริงๆนะครับเพื่อนๆเวลาที่จะถ่ายรูปกันจริงๆเนี่ยก็แทบไม่พอเลยนะครับแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้วนะสามสิบนาทีเนี่ยแป๊บเดียวเองยังถ่ายรูปหมุนวนกันไม่หมดเลยนะครับเชื่อไหมครับทุกคนว่าห้าชั่วโมงที่ทางทัวร์แล้วก็ไกด์ให้เราเนี่ยมันหมดไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับกระเช้าขาลงเนี่ยจะปิดตัวตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆเรากินข้าวกันเสร็จก็เกือบห้าโมงแล้วเหลือเวลาลงกระเช้าสามสิบนาทีนะครับแล้วก็เหลือเวลาเดินช้อปปิ้งแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองความหวังในการเดินช้อปปิ้งของพวกเราเนี่ยก็เลยเหลือน้อยลงมากๆนะครับไอตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับแต่พอพวกเราลงไปถึงที่ซิตี้เกตนะครับก็ต้องตาค้างกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเป็นช่วงลดราคาของซิตี้เกตพอดิบพอดีร้านค้าต่างๆในซิตี้เกตเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับแบรนด์ดีเลยแหละดีมากๆดีกว่าของบ้านเราเยอะเลยของที่นำมาลดราคาเนี่ยก็เป็นของที่ค่อนข้างจะรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่รุ่นเก่าตกรุ่นตกยุคหรือแบบว่าเป็นรุ่น outlet อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วคนที่มาซื้อเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วที่นี่ก็ใหญ่โตมาก สี่ถึงห้า ชั้นพวกเราเดินเล่นกันแค่สองชั้นเนี่ยก็หมดเวลาช้อปปิ้งแล้วผมว่าใครที่มาทริปแบบนี้นะครับก็คงต้องเลือกหน่อยแหละว่าอยากจะช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะขึ้นพระใหญ่นะครับเลือกสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเวลาซื้อของหรือว่าช้อปปิ้งเนี่ยก็จะน้อยลงมากๆเลยทีเดียวหลังจากออกจากซิตี้เกตนะครับพวกเราก็รวมกันที่รถนะครับแล้วรถเนี่ยก็พาพวกเรานะครับทั้งคณะเนี่ยไปที่สนามบินซึ่งอยู่ไม่ไกลจากซิตี้เกตใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็ทำการโหลดกระเป๋าเพื่อที่จะกลับบ้านกันนะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยมันก็จบลงแต่ตรงเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดในทริปนี้ของพวกเราเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่โดยวันนี้นะครับเราจ่ายค่าธูปเทียนของทุกวัดไปนะครับสามร้อยห้าสิบเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับหารสามเนี่ยก็เป็นคนละห้าร้อยสิบสามบาทนะครับค่าราเมงนะครับอีกประมาณสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับหารออกมาเนี่ยก็คนละสามร้อยหกสิบหกบาทนะครับค่าเปลี่ยนกระเช้าขาลงอีกคนละสามสิบเหรียญนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทวันนี้รวมแล้วพวกเราเนี่ยใช้เงินไปนะครับทั้งหมดนะคนละ หนึ่งพันสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับไม่รวมค่าช้อปปิ้งนะตรงนี้เมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมกับค่าทัวร์แล้วด้วยนะในสองวันก่อนนะครับ สองหมื่ มื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับบวกของวันนี้ หนึ่งพันสิบเอ็ด บาทนะครับรวมแล้วทริปนี้เนี่ยพวกเราใช้จ่ายไปทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับการที่มาเที่ยวที่ฮ่องกงนะทริปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใดๆเลยเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วก็สนุกมากๆสำหรับการพาคุณแม่มาเที่ยวนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับทริปท่องเที่ยวแบบไปกับทัวร์ของพวกเราไปjourneyมานะครับฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์คุยกับเราด้านล่างคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆพวกเราไปjourneyมาวันนี้ลาไปก่อนนะครับทริปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย